บุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวก ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเปรียบด้วยคนตกน้ำเจ็ดจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก เจ็ดจำพวกเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้จมลงคราวเดียวแล้วก็เป็นอันจมอยู่นั่นเอง บางคนโผล่ขึ้นมาแล้วกลับจมลงไปอีก บางคนโผล่ขึ้นมาแล้วทรงตัวอยู่ บางคนโผล่ขึ้นมาแล้วเหลียวดูรอบๆ บางคนโผล่ขึ้นมาแล้วว่ายหาฝั่ง บางคนโผล่ขึ้นมาแล้วเข้ามาถึงที่ตื้น บางคนโผล่ขึ้นมาแล้วข้ามถึงฝั่งเป็นพราหมณ์อยู่บนบก ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลที่จมลงแล้วคราวเดียวแล้วก็เป็นอันจมอยู่นั่นเองเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ประกอบด้วยอกุศลธรรมฝ่ายดำโดยส่วนเดียว ภิกขุทั้งหลาย บุคคลที่จมลงคราวเดียวแล้วก็เป็นอันจมอยู่นั่นเองเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วกลับจมลงไปอีกเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาได้ คือเขามีศรัทธาดี หิริดี โอตตัปปะดี วิริยะดี และปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่ศรัทธา หิริ โอตตัปปะ วิริยะ และปัญญาของเขานั้นไม่ตั้งอยู่ ไม่เจริญขึ้น เสื่อมไปฝ่ายเดียว ภิกขุทั้งหลาย บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วกลับจมลงเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วทรงตัวอยู่เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาได้ คือเขามีศรัทธาดี หิริดี โอตตัปปะดี วิริยะดี และปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่ศรัทธา หิริ โอตตัปปะ วิริยะ และปัญญาของเขานั้นไม่เสื่อมลง ไม่เจริญขึ้น คงที่อยู่ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วทรงตัวอยู่ เป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว เหลียวดูรอบๆ เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาได้ คือเขามีศรัทธาดี หิริดี โอตตัปปะดี วิริยะดี และปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป เขาเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลาย บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว เหลียวดูรอบๆ เป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วว่ายเข้าหาฝั่งเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาได้ คือเขามีศรัทธาดี หิริดี โอตตัปปะดี วิริยะดี และปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป และเพราะราคะ โทสะ โมหะเบาบาง เขาเป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว ว่ายหาฝั่งเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว เข้ามาถึงที่ตื้นเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาได้ คือเขามีศรัทธาดี หิริดี โอตตัปปะดี วิริยะดี และปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป เขาเป็นโอปปาติกะ จากปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว เข้ามาถึงที่ตื้นเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว ข้ามถึงฝั่ง เป็นพราหมณ์อยู่บนบกเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาได้ คือเขามีศรัทธาดี หิริดี โอตตัปปะดี วิริยะดี และปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย เขากระทำให้แจ้ง ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว ข้ามถึงฝั่ง เป็นพราหมณ์อยู่บนบก เป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเปรียบด้วยคนตกน้ำเจ็ดจำพวกเหล่านี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก